สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการตั้งเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับรุ่น ฝาบน เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันง่ายมันยากขนาดไหนครับ ไปครับลุยครับผมสำหรับบางท่านที่ถามเข้ามานะครับ พอดีว่า เวลาที่สมมติว่าเรากดเปิด นะครับ แล้วเราสตาร์ทเนี่ย เวลาที่มันขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับ เกือบ 2 ชั่วโมงเลยนะครับ ชั่วโมงกว่าบางท่านเนี่ยก็2ชั่วโมงเลย ชั่วโมงกว่าเลย ทีนี้มันมีวิธีการตั้งยังไงนะครับ ที่ทำให้มัน เร็วขึ้น นะครับ สะดวกขึ้น บางทีเนี่ยเราอาจจะใส่ผ้า เยอะ ใส่ผ้าน้อยนะครับ นี่วิธีการตั้งนะครับ คุณไปที่เลเวลก่อน ตรงนี้นะครับ เลเวลเห็นไหมครับ จะขึ้นว่า water level นะครับคุณกด มันก็จะมีเวลานะครับที่ขึ้นมาโชว์นะครับ ก็คุณก็กดไปเรื่อยครับ ดูตามระดับผ้านะครับ ถ้าผ้าเยอะคุณก็กดเลข 5 ส่วนตรงนี้นะครับเป็นในเรื่องของการล้างนะครับ เราก็กดให้ช้าลงก็ได้ครับ แค่ 6 นาที นี่ นะครับ แล้วก็กดน้ำลงนี่ ล้างกี่ครั้ง 1 ครั้งนะครับ ปั่นกี่นาทีคุณก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ถ้าอยากให้เวลาเนี่ยไม่ถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมครับ 53 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง 1 ชั่วโมง นี่คือวิธีการตั้ง แบบง่ายๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ จะมีอยู่ 4 ปุ่มนะครับ น้ำนะครับ ล้างนะครับ ล้างกี่ครั้ง แล้วก็สปินกี่นาทีนะครับ อยากให้ แห้งๆเราก็กดขึ้นเห็นไหมครับ เวลาก็จะขึ้นตาม นี่ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆเลยครับ นี่คือวิธีการตั้ง เครื่องซักผ้านะครับ ในกรณีที่เราอยากซักเร็วๆนะครับ ไม่อยากให้ถึงชั่วโมงนะครับนี่สามารถตั้งได้เห็นไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณก็ต้องดูผ้า ที่คุณใส่เข้าไปนะครับ บางทีเนี่ยผ้าเยอะผ้าน้อยนะครับ ถ้าผ้าน้อยกว่านี้นี่อันนี้ผมใส่เต็มเลยนะ ถ้าผ้าน้อยกว่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับระดับน้ำให้น้อยลงได้เห็นไหมครับ ไม่ถึง 50 นาทีด้วยนะครับ แค่ 48 นี่นะครับ ขึ้นอยู่กับระดับน้ำด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยผมใส่ผ้าเยอะ ผมขอปรับเป็นเลข 5 เลย ก็ยังแค่ 45 นาทีแค่นั้นเองนะครับ นี่คือวิธีการตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ คุณก็กดสตาร์ทแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเครื่องเนี่ย มันขึ้นที่ 54 นาทีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับแน่นะครับ ตอนนี้คือเครื่องหยุดแล้วเห็นไหมครับ 54 นาทีอย่างที่ผมบอกไหมนี่เป๊ะเลยนะครับนี่ที่เราตั้งไว้กันเมื่อกี้นี้นี่ตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ เครื่องทำงานแล้ว ทีนี้คุณก็รอแค่ 54 นาที ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับ ใช้งานได้จริงแบบนี้เสมอๆสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ